ไหนเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์เริ่มเลอะไปหมดแล้ว
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะฮะ
เริ่มเลอะแล้ว เดี๋ยวจับช่างกิโลเลย
เอาจะพร้อมแล้วเอาอนาคตเข้าสู่สนามเลยครับ
เอาละครับคลิปนี้เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับ
เอา
เข้าสู่จุดสตาร์ทครับจะได้ทำการแข่งขัน
เหลืออีก 4เที่ยวรู้เรื่องครับ
ปตท
ว่าใคร
ปตท กับบึงสามัคคี
จะได้แชมป์นะฮะ
ปตทมาแล้วครับลูกแดงปตทยกมือ
อันนี้เป็น ปตทนะฮะ
บึงสามัคคีกำลังจูนรถมาถึงแปะเรา
ช่างแป๊ะกำลังมาครับก็เห็นใจช่างแป๊ะคู่เก่าคู่เก่า
จะตัดเชือกกับช่างแป๊ะครับใครชนะไปเข้าชิงครับ
โอ้
ปตทพบบึงสามัคคีนี่คู่เก่าครับ
รุ่นโอเพ่นนะครับ
คือเราก็ไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่าทีมงานช่างแป๊ะทีมงานบึงปะทูต่างๆเนี่ยดูแลผู้บรรยายนะครับก็ค่อยๆมานะครับดูแลนะครับ
ปตทมารอแล้วครับตอนนี้ กำลังรอช่างแป๊ะครับ
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ เพื่อนพ่อยังอยู่ไหมเนี่ยถือว่าจบเลย
เข้ามาแล้วครับ
ผมจะไม่ยืดเยอะเวลาแบบนี้ ถ่ายทอดสดจากทีแท็กนะครับอาจารย์เข้าแล้วอาจารย์ครับ
ช่างแป๊ะครับ
ตอนนี้มองไปกล้องของ
แปะบึงสามัคคีคู่นี้
FC แฟนเรือยาวครับ
กับปตทนะฮะ
ขออภัยที่ออสกรุณานะครับที่โทรมาจากปัตตานีนะตอนนี้ขออนุญาตจริงๆนะฮะกำลังภาพบรรยายรถอยู่นะครับขอบคุณที่โทรกลับนะครับ
ใครเข้าไปชิงชนะเลิศครับใครชนะไปชิงชนะเลิศครับคู่นี้
แต่ก็ขอให้การสนับสนุนให้การสนับสนุนสื่อการไทยด้วยเราเจอกับบึงสามัคคีเมืองขยายจากกูเมืองขยายจากกูผู้ผลิตสายเลือดใบของพี่น้องชาวเกษตรกรไทยผู้ผลิตโครงการนกสัญลักษณ์กานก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 เมืองขยายจากกู
เอาละครับปตทบอกว่ามากันไม่ธรรมดาระหว่างปตทกับเครื่องขยายจากคนต้องบอกว่าพี่น้องครับความเร็วพี่น้องลองดูความเร็วนี่เลยเคยแข่งขันกับรถปิกอัพปรากฏว่ากินรถปิกอัพยกคันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วไม่ธรรมดาเอาเลยแพ้คนเหล็กไปไม่มีอะไรจะเสียเที่ยวนี้เอาหนีได้ไหมบอลหนีได้ไหมปตทหนีไม่ได้เจอของกาโดเปีย
ปตท ตอนนี้ จะสลับลูกก่อนนะฮะออกไปอยู่ลูกนอกครับ นำห่างพอสมควรครับ
เอาละครับดูที่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่ารถแข่งรถ ที่มาดูที่ว่าแปะจะตามมาทันหรือไม่ทั
ลักษณะนี้มันผิดรูปผิดแบบผิดตาครับฟอร์มตกไปหรือเปล่าครับสำหรับแปะคนกินเหล็กคนทำลายเหล็กหรือว่าแปะคนเหล็กครับตอนนี้ปล่อยให้ทีมงานปตทปล่อยให้ทีมงานปตทได้ทางไอทีหนีแบบสบายใจแต่อย่า
น
หรือว่าอย่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าลูกเขาต้องยกให้กับเขาแน่นอนครับสำหรับแปะคนเหล็กครับคนเหล็กทีมงานบึงสามัคคีบึงสามัคคีเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่แต่ครับปตทหนีแหลกลานเอาละครับหนีแหลกลานด้วยความมั่นอกมั่นใจนะแต่คอยดูแต่ว่าไม่ธรรมดาครับทีมงานมั่นอกมั่นใจแต่แปะคนเหล็กไม่เคยต้องเสียใจเพราะว่ามาดู
ตอนนี้บึงสามัคคีตามอยู่ครับ
ตอนนี้คนมาร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับบ้านทุ่งใหญ่นครสวรรค์เราตรง
ปล่อยให้เจ้ากรในทีมงานปตทกระโดดเข้า ก็ไอ้ลูกสีแดงครับยกธงลูกสีแดง
โอเคครับ
ปตทเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ก็เป็นนั้นเรียบร้อยครับ ปตท.เข้าไปชิงที่1ครับ
ก็เป็นอันว่าปตทนะครับเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ยืนไว้หนึ่งเครื่อง
ช่างแปะบึงสามัคคีชิงที่ 3ครับ ครับคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น
อุปกรณ์ปตทนี่มันมีน้องตำรวจผมคนหนึ่งนะมันลงตัวมันมีฉายานะ
ช่างโดลั่นเกาะครับ ช่างโดลั่นเกาะกับไดนาแท็กนะครับ
ใจร้อน เนี่ย
ตัดเชือกกันเพื่อจะเข้าไปชิงที่1นะครับ
ที่ไม่รู้บอก ฉายามันใจร้อน หัวหน้าชมก็ช่วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันจะยิงแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปแต่ในสายตาในขณะนี้พี่น้องท่านผู้ชมครับไหนนะแท็กไหนนะแท็กเริ่มตะแหวงแสงหนีแสงหนีขึ้นไปแต่เชมเบอร์ทางโดยเจ้าบอยเจ้าบอยเจ้าบอยจุกน้อยกระบวนจากอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทจะทำอะไรได้นะแท็กจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ต้นเมื่อเป็นว่าไหนจะแท็กผู้ผลิตไหนจะแท็กผู้ผลิตน้ำมันไฮดรอลิกจากปตทให้การสนับสนุนและแสดงแสงสีว่าแชมป์โลกจากหันคาชัยนาทตามแล้ว
เอาละครับจะเป็นอย่างที่เราดูหรือเปล่าจะเป็นอย่างที่เราถูกเราคิดหรือเปล่าว่าปตทและไดนาแท็กจะไปชิงชนะเลิศกันแต่ตอนนี้บอกว่าน้องบอยไม่ยอมครับเอาละเว้ยคนชัยนาทก็มีของดีนะครับว่าแชมป์โลก
ทีมงานใจนะครับใจนะครับเอาละครับไล่ตามติดติดตามขึ้นมาดูที่ว่าอะไรตามติดจะขึ้นตามแต่เจ้าบอยบอกว่าไม่ให้กองปูนไม่ให้กองก้อนไม่ให้ยกปูนครับดูที่ว่าจะตามทันไม่ทันระยะสุดท้ายเข้าโค้งสุดท้ายเข้าโค้งก่อนจะโค้งสุดท้ายก่อนจะไปสลับ
ตอนนี้ลั่นเกาะน้ำครับ
บอยยังนำอยู่แต่ถึงบ้านกลางเจ้าบอยชัยนา
เดี๋ยวรอดูสลับลู่มาลู่นอกฮะจะเป็นยังไงนะครับ
จะหนีได้ตลอดปลอดภัยจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว่าแล้วครับเจ้าบอยทีมงานช่างโดขอโชว์บ้างแล้วครับทีมงานช่างโดขอโชว์บ้างแล้ววันนี้ของคนชัยนาทเราเอาตามที่ได้เกินว่าแล้วครับดูที่ว่าจะผ่านหรือจะเดินหรือไม่ว่าแล้วครับกำลังโค้งโค้ง
หลุดมาแล้วครับ โอ้ยสูสีมากครับ
เป็นไงพี่น้องเชื่อเรื่อง
โอ้โห
แทบจะกินกันไม่ลงครับ
ถูกใจกับผู้ชมแล้วก็
ก็เป็นลั่นเกาะเข้าไปฮะชิงชนะเลิศครับ
ผู้ ชมอยู่ทางบ้านและผู้เชียร์ในสนามมา
สุดยอดเป็นไงเชื่อเรื่องหรือยัง
เป็นไงเป็นไง
ชื่นใจ
กองเชียร์กันลุ้นครับ
ใจแจ่ม เอาผลการตัดสิน
มาแล้วครับคู่ปิด
อินานะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับที่มา
ท้ายครับคู่ปิดท้ายไฮไลท์นะฮะ
ร่วมเป็นสักขีพยานและเป็นผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราในการสนับสนุนในการแข่งขันด้วย
รุ่น Open นะครับ คู่ชิงชนะเลิศนะฮะในศึกชิงเจ้าสิงห์ขนองนาทางเลนนะฮะ
เอาครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเราเอาคนกลางมาจับฉลากเมื่อกี้พี่น้องช่างโลกเขาได้แดงครับปตทเขาได้น้ำเงินพูดถึงกันไหมว่าถูก
ระหว่างช่างโดลั่นเกาะ ในลู่แดงนะครับกับปตทลู่น้ำเงินนะครับ
ครับ
ต้อง
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เอาละครับ ตอนนี้กำลังนำรถมาเข้าจุดสตาร์ทนั่นคือปตทนั้นครองอยู่แล้วครับในขณะนี้ส่วนทีมงานช่างโด่ครับตอนนี้กำลังนำรถเข้ามาจุดสตาร์ทครับทีมงานช่างโด่จะอยู่ในแผ่นที่หนึ่งครับหรือ
ใครจะ คว้าแชมป์ คว้าถ้วยเกียรติยศไปครองนะครับ
ก่อน
ว่า
ครับผมก่อนอื่นให้อาจารย์ได้คุยประวัติปตทกับ นะครับแล้วก็ช่างโด้นิดนึงนะปตท ครับที่เรือนไทยจากไหนครับเชิญครับผมผู้ชมที่บ้านชมครับผมครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับทีมงานปตทก็จะอยู่ใน ของในทีมงานของ Power Tech หรือ Dynatech นะครับแต่มาวันนี้ใช้ในชื่อของปตท ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันนะครับเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกจากบริษัทปตทให้การสนับสนุนจึงใช้ชื่อปตท นะครับโดยเฉพาะทีมงานนี่ก็จะมีทีมงานของช่างเปิ้ลแสงจันทร์นะครับก็จะเป็นอยู่นะครับแล้วก็ทีมงานเสาเอกเกษตรยนต์ที่รับใช้บริษัทปตทอยู่แต่วันนี้มาในร่างของปตท ส่วนทีมงานช่างโด่นะครับจากอำเภอหางคาจังหวัดชัยนาทหรือทีมงานลั่นเกาะนั่นเองครับพี่น้องในขณะนี้ทีมงานช่างโด่หรือลั่นเกาะเข้าสู่อันดับหนึ่งในการแข่งขันศึกควายเอกเส้นมีคะแนนรวมนำอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับไม่นานเกินรอครับระหว่างกรุงเทพมหานครปตทน้ำเงินช่างโด่หางคาชัยนาท เอาละครับศึกนี้พี่น้องทีมงานอาจารย์รถชาติเชียร์กันผม
เอาละครับผู้ชมชมมาอยู่ขณะนี้มาให้คะแนนแรงใจลูกหลานพี่น้องไทยเกษตรกรไทยระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดชัยนาทเหตุเกิดที่ชุมแสงนครสวรรค์งานนี้เป็นการศึกจะบอกว่าไม่ธรรมดาสนุกสนานรุ่น Open ชิงชนะเลิศ
ชิงชนะเลิศชิงแชมป์ดูซิว่าใครจะเป็นสุดยอดกระบี่มือหนึ่งแชมป์สนามนี้ครับขอจะกลับของแล้วจากวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ SLR ตั้งใจรถที่ครับดูซิว่า
ไม่รู้จะอยู่กันต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้ทีมงานปตทในท่าเป็นทียังหนีอยู่ทีมงานปตทในท่าเป็นทียังหนีอยู่ดูว่าชักเบ้าทีมงานชักเบ้าหรือว่าหนุ่มบอลเทพบุตรสุดหล่อจะตามทันไม่ทันครับตอนนี้ปตทในท่าเป็นทียังหนีอยู่ดูว่าวันนี้ใครจะเป็นสุดยอดกระบี่มือหนึ่งแห่งการขับเคลื่อนรถไถนาทางเลนใครจะเป็นแชมป์สนามแห่งวัดคอนแห่งวัดแห่งนี้นะครับดูที่มองตามสายตาในขณะนี้เป็นใครไปไม่ได้ปตท
เอาละครับตอนนี้ลั่นเกาะจะเข้ามาในลู่
หนี
เอาละครับมาแล้วครับจะบอกว่าหนีมาไม่พ้นเลยปตทหรือว่าเจ้าบอลที่ผู้พี่
ในครับ ปตทจะออกไปลู่นอกนะฮะ ตอนนี้อยู่แล้วครับปตทอยู่แล้วครับ เอาละลั่นเกาะตามมาแล้ว
ไปดูไปได้ได้ได้เหยียบเอาเลยไทยเดอร์ลั่นเกาะเอาตีไปไปเจ็บแล้ว
มาลุ้นมาเชียร์กันครับมาลุ้นมาเชียร์กันครับ
เรียบร้อยโรงเรียนปตท ครับพี่น้องครับก่อนที่จะได้ประกาศผลก็บอกว่าพี่น้องครับ
โอ้โห เป็นปตทเข้าไปครับ
ไม่มีอะไร
เป็นปตทเข้าไปครับ
นอกจาก
ก็สรุปผลก็คือปตทได้แชมป์ในรุ่น
ขอบคุณขอเสียง
Open นะครับศึกสิงห์ชิงเจ้าสิงห์ขนองนาทางเลนวัดคลองยางอำเภอชุมแสง
โอ้ขอบคุณพี่น้องใจจริงครับในสนามแห่งนี้ไม่ไปไหนจริงๆแฟนพันธุ์แท้
ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
บอกแล้วโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันส่วนพี่น้องที่ชมอยู่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับช่อง YouTube เอกลันกรไทยแอนฟาร์มครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะขณะนี้ทั่วประเทศขอให้มีความสุข นะก็ผลปรากฏ นะอาจารย์เล็กเป็นคนประชาสัมพันธ์เรียนเชิญครับผมครับผลการตัดสินนะครับรุ่น Open นะครับ ป.